สวัสดีครับวัยรุ่น ชาวนครศรีและก็ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้มีเบาะอันดามันเบาะซิ่งสุราษฎร์เข้ามาเพิ่มนะครับเดี๋ยวลูกค้าไปดูกันว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับดูครับ ก็ไปดูกันนะครับ เมื่อกี้ว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ ที่มีก็ผ้าเบาะก่อนนะครับผ้าเบาะก่อนนะครับ ผ้าเบาะอันดามัน สีแดง สีดำเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ลูกค้า เบาะบังลมทรงเชงนะครับ เบาะดินสู้ครับทรงเชงนะครับ สีแดงนะครับ โอ้สวยๆเลยนะครับ งานสวยๆเนียนๆเลยนะครับ คนเคยซื้อ คนเคยเอาไปใช้ก็รู้ๆกันดีนะครับ ว่าทรงมันสวยเย็บสวยงานดีนะครับ ที่เข้ามาก็125 125ถึง125บังลมนะครับ LS 100เก่า110i LED ก็มีนะครับเมื่อกี้อันนี้ทั้งสีแดงมีสีน้ำเงิน มีสีดำนะครับ ก็ LED ก็เข้ามานะครับ LED แล้วก็มี LED 2021 ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดรออยู่ 2021 เข้ามาแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ สินค้าสวยๆ งานๆทั้งนั้นนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเพจร้านบ่าว เกาะลันตาได้ตลอดนะครับ 0937329277 นะครับ โอเคนะครับ อยากให้ลูกค้าอยากให้รีวิวอะไร อยากดูอะไร ก็ทักเข้ามาได้ตลอดนะครับเพจร้านบ่าว เกาะลันตาสาขาเมืองนครศรีธรรมราช 0937329277 นะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ